สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ตัดชายนะคะ ตัดชายที่มีซับในเย็บกลับให้เพื่อนๆดูนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ มีซับในเย็บกลับชิดผ้าแบบนี้เลยนะ แล้ว ลูกค้าเนี่ยก็ต้องการยกความ ตัดความยาวออกนะคะ ตัดออกประมาณ3 นิ้วครึ่งนะคะ กระโปรงที่เย็บลักษณะนี้นะคะ เนี่ยถ้าเย็บไม่ดีนะ มันจะมีซับในแลบออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันจะทำยากนะคะ เราก็จะไม่ทำแบบเขานะคะ เราจะทำในแบบของเรา เพื่อนๆได้ยินไหมคะวันนี้ลองเสียบไมค์ดูไม่รู้มันจะได้ยินชัดไหมเนาะ บอกมาด้วยนะคะ เราก็วัดขึ้นนะคะ เอาชายขึ้น3 นิ้วครึ่ง เราก็วัดจากริมเดิมของลูกค้านะคะ3 นิ้วครึ่ง ขีดไว้ พอขีดได้แล้วเราก็ตีตรงเลยนะคะ เนี่ยกระโปรงที่มีซับในเย็บกลับนะคะ เย็บกลับเนี่ยจะเป็นเดรสจะเป็นกระโปรงจะเป็นเสื้อจัมสูทอะไรอะถ้าเย็บกลับแบบชิดวิธีนี้เลยเนี่ยเวลา ลูกค้าใส่หรืออะไรเงี้ยซับในมันแลบได้นะคะเพื่อนๆเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราจะทำอีกวิธีหนึ่ง พอเราขีดได้แล้ว3 นิ้วครึ่งใช่ไหมเราก็จะต้องตัดออก เราก็จะเผื่อไว้ใหญ่หน่อยนะคะ ใหญ่หน่อยประมาณนิ้วครึ่งอะไรก็ได้ค่ะ ตัดพร้อมกันไปเลยนะคะ ทั้งตัวนอกแล้วก็ซับในนะคะ เวลาไลฟ์สดลูกค้าชอบโทรมาเนาะมันก็ รับไม่ได้นะคะพอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เห็นเป็นซับในแบบนี้เท่ากันกับตัวนอกเห็นไหมคะเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องเลาะตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นโค้งนะคะ เป็นโค้งถ้ามันเป็นผ่าหลัง เราก็เลาะตรงนี้ผ่าหลังนะคะ เลาะออกนิดนึง ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วเพราะว่าบางทีมันการทำมันยาวไงก็เลย กลัวเพื่อนจะเบื่อนะคะ เลาะออกให้ถึงรอยที่เราขีดนะคะ ที่เราขีดเนี่ยที่เราขีดเราจะยกความสูงขึ้นเนี่ย เราเลาะลงมาถึงตรงนี้เลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ตัดซับในทิ้ง ตัดเฉพาะซับในทิ้ง เมื่อกี้เราตัดเท่ากันเนาะทีนี้เราจะตัดแต่ซับในนะคะ ตัดทิ้งขึ้นไปประมาณ เท่ารอยขีดเมื่อกี้ที่เราเผื่อไว้เนาะเนี่ยที่เราเผื่อไว้นะคะ ที่เราเผื่อไว้ ที่เราบอกว่าให้เผื่อใหญ่ๆนะคะอันนี้เผื่อไว้นิ้วครึ่งนะคะ เราก็ตัดขึ้นมาเลย ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ไม่ได้วัดหรอกใช้สายตาเลย ก็ตัดออกอันนี้ทิ้งไปนะคะถามว่าทำไมเมื่อกี้เราไม่ตัดตอนนี้นะคะมันตัดไม่ได้ไงมันเย็บกลับกันอยู่เนาะเราก็ต้องตัดพร้อมกันไปก่อนแล้วก็มาตัดอีกทีหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่ากระโปรงตัวเนี้ยมันเป็นทรงตรงหรือว่าทรง A นะคะเพราะว่า บางทีเราพับขึ้นอ่ะเราพับขึ้นแบบนี้ ตะเข็บข้างเนี่ยมันจะเหลือนะคะมันจะเหลือเราก็ต้องเย็บ เข้าไปหน่อยนึงนะเขาเรียกอะไรเย็บงุ้มเข้าไปหน่อยนึงเนาะ เราไปเย็บกันเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย เวลาเราดูในกล้องมันจะมืดอ่ะมันมองไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่า ภาพที่เพื่อนเห็นมันเป็นยังไงนะคะ เราก็มาเย็บงุ้มเข้านิดนึงตรงตะเข็บนะคะ คนไม่เก่งโซเชียลนี่ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยได้เนาะกว่าจะรู้แก้ปัญหาแต่ละครั้งก็ต้องมีเพื่อนๆแนะนำนะ เพื่อนๆไม่แนะนำก็ ทำไม่ได้หรอกนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นมืดอะไรเงี้ยเราก็ คราวหลังก็จะปรับอะไรไงแต่ตอนนี้มันปรับไม่ได้ ก็จะเย็บ ย้ำไว้นะคะ เย็บถ้าเป็นทรง A นะคะปลายข้างล่างมันบานเราเย็บงุ้มเข้านะคะเย็บงุ้มเข้ามาในตัวนะคะ มือใหม่นะคะมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเป็นทรงสอบเราจะต้องเย็บเด้งออกนะคะเย็บเด้งออกมาทางตะเข็บข้าง เพื่อให้มันมีเนื้อผ้า กว้างพอที่เราจะพับขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเป็นทรง A เนี่ยมันชี้ออกนะคะเราต้องเย็บงุ้มเข้าเพื่อให้มันแบบเนี่ยมันเข้ามาออฟเข้ามาในตัวแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะต้องกลับเย็บแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือด้านถูกอันนี้คือด้านถูกของซับในนะคะเราจับแบบนี้บิดมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ให้มันรอยพับอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยแล้วเราก็ดึงซับในนะคะดึงซับในเนี่ยที่มันสั้นกว่านะคะยกขึ้นมาเย็บริมนี้เลย เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอาตัดสั้นกว่าแล้วมันจะเท่ากันได้ไงนะคะดูตอนจบ เย็บไปเลยนะคะหนึ่งตีนผี ซับในเย็บกลับเนี่ยเราก็มุดเข้าไปอย่างนี้นะคะมุดเข้าไปอย่างนี้ วางให้เสมอกันนะคะวางให้เสมอกันมืดเหรอคะทำไมมืดอ่ะ ไอตัวหนีบกล้องมันก็ ล็อกไม่ค่อยอยู่อะค่ะเพื่อนๆมันชอบจับงุ้มมากมันก็จะ หน้าคว่ำลง ก็จับเย็บมาเลยนะคะเย็บ วางชายซับในกับตัวนอกเนี่ยให้มันเท่ากันแล้วเราก็เย็บมาเลยหนึ่งตีนผี ไม่ต้องเนาไม่ต้องกัดอะไรนะผ่อนผ้านะคะ ผ่อนผ้าเอา ให้ตะเข็บข้างตะเข็บทุกจุดมันเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันตัดออกมาจากชิ้นเท่ากันมันจะต้องเท่ากันนะมันจะไม่ ใหญ่ไปกว่ากันแล้วนะคะเนี่ยส่วนตรงจบนี่นะคะตรงจบนี่ก็ เราก็ยกซับในนะคะยกซับในเนี่ยที่มันสั้นกว่านะคะยกขึ้นมาให้เนี่ย ให้ถึงนี่เลยนะเนี่ย สองข้างอ่ะมันทำเหมือนกัน เพื่อนๆที่มาไม่ทันก็ ดูย้อนหลังได้นะคะแล้วเพื่อนๆที่มาดูทันก็อาจจะแชร์ให้เพื่อนๆ ดูนะคะขอบคุณค่ะชัดแล้วใช่ไหม อ่ะพอเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมเป็นรูแบบนี้แล้วก็มีซับในเนี่ยย้อยอยู่ข้างในนะคะเนี่ยย้อยอยู่ข้างในหน่อยๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เราก็ยกนะคะยกไอ้ตรงเนี้ยที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะ ลืมขีดที่เราขีดไว้เนี่ยนะคะเรายกผ้าตัวนอกเนี่ยให้ถึงตรงรอยขีดนะคะถึงตรงรอยที่เราขีดไว้นะคะโดยให้ซับใน มันหย่อนแบบนี้แหละ ถ้ามันหย่อนไม่ได้เราเลาะขึ้นไปแบบนี้นะคะเลาะขึ้นไปอีกแล้วก็ปล่อยซับในเนี่ยให้มันหย่อนลงมาพับแบบนี้เลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็ จับไอ้ตัว เขาเรียกตัวอะไรวะตรงเนี้ย ให้มันตรงกับรอยที่เราต้องการที่เราขีดไว้นะคะไอ้ส่วนซับในมันจะเนี่ยย้อยอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็จับแล้วเราก็เย็บขึ้นไปเหมือนเดิม เย็บขึ้นไปตะเข็บเดิมของลูกค้าเลยนะ ทำวิธีนี้นะคะซับในมันจะมีการหย่อนอยู่ข้างใน ทำไมถึงให้ซับในหย่อนเพราะว่าเวลาลูกค้าใส่อะมันจะได้ไม่ตึงไม่รั้งไง แต่ถ้าทำแบบที่เขามาเมื่อกี้เนี่ยที่มันเท่ากันเมื่อกี้เนี่ยใส่แล้วซับในมันแลบนะคะเนี่ย เห็นไหมคะข้างเนี้ยมันก็จะหย่อนแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะ มีรอยช็อกอยู่ข้างในอ่ะเราก็พับตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นะคะ ทำง่ายค่ะลองทำดูนะคะดูคลิปแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ดูวนหลายๆรอบนะคะแล้วก็ลองทำดูเนี่ยเราก็พับแบบนี้นะคะไอตัวซับในก็หย่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ไม่รู้กล้องอยู่ตรงไหน เนี่ยนะคะหย่อนไอตัวนี้เราก็เป็นพับสันทบตรงนี้นะคะเนี่ยเราก็พับขึ้นไปตรงรอยที่เราต้องการเลยแล้วเราก็ เย็บนะคะ เย็บกลับเหมือนเราเย็บกลับสาบทั่วไปแหละค่ะเพื่อนๆ ถามว่าทำไมเราเผื่อไว้เยอะเผื่อลูกค้าเอาลงไงเผื่อเราเอาสั้นไปแล้วก็เอาลงนะคะทีนี้ เราก็จะมาเย็บย้ำนะคะตรงตะเข็บนะคะนี่ตะเข็บกลางหลังอันนี้ตะเข็บข้างนะคะ เมื่อกี้นะที่เราเผื่อจากตรงนี้ ถึงที่เราต้องการใช้นะคะมันนิ้วครึ่งนะคะเราก็ยกจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะพับเลยเนี่ยนิ้วครึ่งนะคะ ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็แบะตะเข็บแบบนี้นะคะแล้วเราก็ ยกขึ้นมาแล้วเราก็ย้ำเฉพาะปีกนะคะย้ำเฉพาะปีกย้ำเพื่ออะไรย้ำเพื่อไม่ให้ชายซับในมันหล่นลงไม่ให้ชายตัวกระโปรงมันหล่นลงนะคะ ทำได้กับเดททำได้กับเสื้อสูทนะคะเสื้อสูทอะไรที่มีซับในเย็บกลับนะคะทำแบบวิธีนี้นะคะเนี่ยตะเข็บข้างก็เหมือนกันนะจะมีตะเข็บกี่ตะเข็บนะคะจับยกขึ้นมาแล้วล็อกแบบนี้หมดเลยเย็บล็อกนะคะเนี่ย เย็บล็อกหมดเลยนะไอ้ส่วนหย่อนๆนี้ช่างมันนะคะเราไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเราไม่ล็อก เวลาลูกค้าใส่มันหล่นลงมานะคะเพราะเราไม่ได้สอยข้างใน ตัวนี้เราไม่สอยข้างในนะเราเย็บย้ำแค่นี้นะคะเนี่ย ตอนนี้มันยังถูกอะไรเย็บกลับอยู่ใช่ปะเราก็หารู ที่เราจะต้องหมุนออกไปนะลืมเลาะรูไว้นะคะเขาจะมีเลาะรูอยู่ตรงเนี้ยรูเย็บกลับอ่ะแต่เราลืมเลาะ เราก็เลาะเปิดออกมานิดนึง เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็กลับออกรูซับในที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆกลับออกมา ทำให้มันได้ครั้งเดียวแล้วก็ กลับออกมาเลยนะคะ ถ้าเย็บตัดชายแบบนี้เราคิดไปเลย60-70นะคะเพราะว่ามัน มีซับในเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้เป็นด้ายเก่าที่เขาเย็บไว้คิ้วไว้แล้วเราก็ลืมเจาะเมื่อกี้ไงเนี่ยพอกลับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นที่เราจะใช้นะคะที่เราจะใช้อันนี้คือซับในที่เราเย็บติด เราก็เอามือดันในตรงมุมนี้ออกมา เอาเข็มอะไรก็ได้ตะกิดนิดนึงนะคะเนี่ยซับในมันก็จะถูกยกขึ้นอย่างแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาเมื่อกี้ป้าตัดเท่ากันแล้วทำไมมันยกขึ้นนะคะ ต้องดูตั้งแต่แรกนะคะถึงจะรู้ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็เสร็จแล้วแค่นี้เองเพื่อนๆเนี่ย เสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วก็คือ ไอตัวซับในเนี่ยมันก็จะตึงใช่ไหมมันจะหย่อนลงมานิดนึงแล้วถามว่าตัวนอกเนี่ยมันจะหล่นไหมนะคะมันไม่หล่นนะคะมันไม่หล่นเพราะว่าเราย้ำไว้แล้วเราย้ำไว้ตามตะเข็บแล้วไงแล้วไอ้ส่วนตรงนี้นะคะเนี่ยที่มันมีเส้นที่เราขีดไว้เนี่ยเราก็ไปรีดให้มันเรียบร้อยนะคะ ไปรีดให้มันแบนอะ เดี๋ยวไปเปิดเตารีดก่อนนะคะ ตรงเตารีดจะมืดนิดนึง ไฟก็เปิด 3-4 ดวงแล้วมันก็มืดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปรีด วันนั้นสอนทำหมอนไว้เพื่อนๆได้ทำหมอนใช้กันหรือยังไม่รู้ ตรงนี้จะมืดนิดนึงนะคะ นี่หมอนที่ทำวันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่ามันยังนิ่มอยู่รอเศษผ้าอยู่นะคะแต่ตัวนี้ทำไม่นานแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะจับรีดเลยนะคะเนี่ยพอเราจับปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมซับในเขาก็จะอยู่เอามองไม่เห็น ซับในเขาก็จะอยู่ในท่าปกติของเขาใช่ไหมคะเนี่ย เราก็เปิดเตารีดให้ร้อนนะคะรีดลงไปเลย ซับในก็จะแบนเรียบนะคะ ทำให้มันง่ายๆนะคะ ถ้าเรา บอกว่ายากตัวไหนนี่แสดงว่า สุดๆนะคะตัวนั้นแต่ถ้าเราบอกว่า ง่ายเนี่ยมันก็คือทุกคนทำได้นะคะ เนี่ยก็รีดแบบนี้เนาะ เตาตัวนี้มันเป็นเตาเก่านะคะเตาเย็นเขาเรียกเตาร้อนเตาเย็นรีดร้อนรีดเย็นนะคะมันจะทำให้ ตะเข็บที่เรารีดเนี่ยเรียบแล้วก็อยู่นะคะเนี่ย ปกติเมื่อก่อนนี้จะใช้เหล็ก ที่เราใช้ทุบอะไรนี่แหละเนาะมารีดทับอ่ะบางทีก็ใช้กระดาษแข็งๆนะคะแล้วแต่อาการ เนี่ย ถ้าเราโอเคกับการทำชายเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเย็บปิดรูนะคะโดยที่เป็นแบบเย็บคิ้วข้างนอกแบบนี้แหละแบบเขานี่แหละนะ เรียบร้อยบางทีเราก็ลืมนะช่างก็ลืมเหมือนกัน ไปถึงลูกค้าป้ายังไม่ได้เย็บนี่ให้หนูเลยเนี่ยเห็นไหมคะตรงชายเนี่ยเรายกขึ้นสะบัดสะบัดอย่างนี้ผ้าก็ยังไม่หล่นลงเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเพราะว่ามันถูกเย็บ ล็อกไว้แล้วแล้วก็ซับในที่ ถ่วงลงมาตรงนี้นะคะมันเวลาลูกค้าใส่เนี่ยเวลาก้นดันเนี่ยมันก็จะมีแบบเนื้อที่ให้ลูกค้าขยับเขยื้อนแบบนี้นะคะแต่ถ้าเย็บสุดชายเลยแบบเนี้ยมัน จะบอกไม่ถูกอ่ะมันจะมีการผิดพลาดได้ง่ายอ่ะ จากที่เราทำมานะคะ ผิดพลาดง่ายมากแลบไปแลบมา ตัวนี้ของลูกค้าก็แลบเนี่ย กรณีถ้าแลบเราก็คิ้วไปให้ลูกค้าเลยก็ได้นะคะแก้ไขไปให้เขา เนี่ยไอ้ส่วนที่โค้งโชว์เขาเนี่ยโชว์ขาอ่อนอะไรเขาเนี่ย มันก็จะเรียบแบบนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ตัดชายความยาวตัดความยาวที่มีซับใน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยรอยเดิมเขาเนี่ยแลบมา เราก็เก็บให้ลูกค้าด้วยการคิ้วไปก็ได้นะคะ ถ้าสงสารลูกค้า นะ เพราะว่าลูกค้าเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรนะแต่อันนี้คือที่พวกเราทำไงนี่ก็จะเนียนแบบนี้นะคะตรงนี้ตรงรอยกลับแบบนี้นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องกลับออกไปโค้งหน่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันไปล้างนะคะมันไปล้างตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้คิด70ได้เลยนะ60 70ได้เลยนะคะตัดชายอย่างเดียวนะคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาได้นะ ถ้ามีงานก็จะทำให้นะคะ มีงานอยู่ตัวหนึ่งต่อขอบกางเกงยีนให้สูงยังหาผ้าไม่ได้เลยก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ อยากจะทำเหมือนกันลูกค้าก็ทวงมาแล้ว ก็มีเท่านี้แหละจ้าวันนี้นะคะ ไปแล้วจ้า ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆที่ อาจจะยังไม่เจอเพจเราอะไรเงี้ยเขาจะได้เห็นนะคะ จะได้เป็นแบบว่ามีงานทำไปหัดซ่อมผ้าอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้งานซ่อมผ้าพออยู่ได้นะคะ อาจจะ ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่พอกับที่เราต้องใช้อะแต่คือมันก็ยังโอเคนะ ยังมีช่วยมาบ้างอะไรเงี้ยนะ เพื่อนๆลองไปศึกษากันดูนะคะ ในเพจอะ มีวิดีโอเยอะเลยนะ ลองดูค่ะ ไปแล้วจ้า